สวัสดีครับ สวัสดีครับอ้าวไปซะงั้นครับ สงสัยจะกลัวเราทั้งที่ยังไม่ได้สู้กันเลย นะครับวันนี้มาอยู่ผมนายจอน สุดหอย เอาแบบพี่เขียวนายจอนสุดหอย
มาเลยมาเลย
นะครับพี่แกเล่นโหดมากครับตอนนั้นยิงผมก็ยังงงเลยครับ
เริ่มเกม
ยิงมาจากทางไหน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ยังไม่จบอะไรเลยครับ เราต้องขอโทษก่อนนะครับ เพราะหาที่เราเอาเกรด
ตาฉันแล้ว
S มา
double 6
นะครับเอ้ยไม่ใช่ S บวก
ตาฉันแล้ว
เขาเอา S มา
10
10นาน ถ้าตกตรงนี้ผมแล้วก็คุณเสียหนักแน่
ได้พรจากพระเจ้า 5
อ้าว ซะงั้นนะ
ยกตาฉันแล้ว
เฮ้
9
ยอ้าว ยังไม่ได้ใช้คุกกี้เลยนี่หว่า
Double 6
โอ้โหเขาใช้คุกกี้มันก็ตกตรงนี้เหรอเนี่ย เขากลัวไม่พ้นจากคุกครับเขาก็เลยใช้6
8
แล้ว 8จะตามมานะ
ตาฉันแล้ว 5
เก็บก่อน
5
อ้าวชิบหาย
ตาฉันแล้ว
บ๊อบไปแล้ว
6 เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ลืมไป แล้วเมื่อกี้ก็กดผิดด้วยนะ ไม่อยากยกเลย
ตาฉันแล้ว
เข้าท่าดี
6
Thank you หลายๆ
ใช้การป้องกันใช้การป้องกัน ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค 7
อ้าวเมื่อกี้เกือบคำเตือน
ตาฉันแล้ว
แม่ยึดไปเรื่อยครับ
10
ยึดไปยึดไป
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ไม่ไป
3
ไม่กลาง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 4
นะครับมีคนเชิญมาแล้วไม่สามารถไปได้เพราะว่าเล่นอยู่ นะครับ ถ้าคุณยึดไปอ้าวใช้การ์ดป้องกันไปแล้วครับ
ตาฉันแล้ว ไม่นะ
อ้าวชิบหายลืมดูเงิน
7
เอ้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
บ้าไปแล้ว เขาจะยึดตรงนั้นครับจะยึดตรงนี้ต่างหากทำงานรัวๆ
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
ของพี่ดีจริง ดีตรงไหนตอนดวลกันแม่งไม่ทำงาน
10 ตาฉันแล้วเป้าหมาย
กลัวโดนออกคลิปแม่งไม่ทำงาน ฉันไม่ได้โง่หรอกนะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
จ่ายมาซะเถอะ
9
ไม่ก็ให้
ตาฉันแล้ว
เสีย2เท่าน้องเสีย
10
อ้าวไม่ได้จนได้ว่าจะเอายก
9
โอ้โหบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค8
อ้าว
6
Thank you
ตาฉันแล้ว
ตอนนี้แกก็ไม่มีเงินแล้ว
double 10
อาก เอือ โดนจนได้
9
เออ
ตาฉันแล้ว แพ้แล้ว
คิดจะเอาเงินงั้นเหรอฉันไม่ให้หรอกนะ
11
อาเจ๊ ให้ก็ได้ แต่ฉันไม่ยอมรับอะไร แค่เสียเงินก็พอแล้ว
8
อ่ะเฮ้อ thank you ดีนะที่กูไม่มีเงิน
ตาฉันแล้ว
มันแรงจริงว่ะตรงนี้
double 8
แล้วก็8
ตาฉันแล้ว
คำเตือน
double 4
เจ้าอาจจะแพ้ได้ถ้าเจ้า ควรโอ้ยค่ะ
ตาฉันแล้ว
double 4
double
จะ double เป็นไงโอ้โหเ
4 7
ออ ปั๊บไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
ฉันไม่ออกด้วยเงินหรอก
9
เพราะว่าฉันจะให้แกตกของฉันก่อน เฮ้ยมันมีสิทธิ์ยึดได้หรือเปล่าวะ ค่าซื้อต่อโอ้ ยึดได้ยึดได้
ตาฉันแล้ว
นี่
7
ขอบคุณพระเจ้า
ได้พรจากพระเจ้า
แต่ผลจากพระเจ้าเฮ้ยกดผิดแม่งตรงนี้
ตาฉันแล้ว
เห็นโอกาส รีบโบยบินเลยนะเธอจ๋า
8
จบเกมแล้วจ้า
double 12
อ้าว ซะงั้นอะ
ยอด พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเธอแต่โบ12อะ
3
บ๊อบไปแล้วบ๊อบไปแล้ว ถ้ายกนี่มันชนเปล่าวะ ไม่รู้สิ
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
มีอะไรจะทำแล้วล่ะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ดีนะที่ยังมีความฉลาดอยู่นิดนึง ตายไปซะ
6
ตายมา ขายเมือง
ยอด
อ้าว กู้ยืม ไม่ใช่เดินต่อ 6 thank you ลบละลาย
6
ไปซะ
ยอด ยินดีต้อนรับค่ะ
คลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หรือว่าจะเล่นกับ น้องแกต่อ ถ้าห้องยังว่างนะ ถ้าห้องยังว่าง ถ้าห้องไม่ว่างนี่ก็
มาเลยมาเลย
อ้าว นะครับ อ้าว คนหาย เชิญมาแล้วคนหายคืออะไร เชิญมาแล้วคนหาย คลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ขอรับของก่อนจบ นะครับ ถ้าจะเล่นต้องเล่น 2M ความสนุก แต่ 5M เงินมันปานกลางอะ แต่ 10M เงินมันเยอะไปครับ มันก็เลยจบยากหน่อย แต่ 2M นี่แหละจบไวสุด นะครับ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ แล้วก็ จบคลิปนะครับ บาย